Good Morning World
你好ครับ
ตาเจียหาวค่ะ
หนีห่าวค่ะคุณวัชรินทร์หนีห่าวคุณสุชาติแล้วก็ต้าเจียหาวคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
อืมคือเสียงสดใสนะครับ
ค่ะ <laughs> วันนี้ที่จีนอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
เช้านี้-7 องศาค่ะกำลัง
โอ้ย
น่าจะอุ่นขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ อุ่นขึ้นเหรอ
หลังจากสัปดาห์นี้ไปน่าใช่ค่ะหลังจากสัปดาห์นี้ไปช่วงเช้าจะเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ
อืม
ยังติดลบอยู่แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยน่าจะอาจจะไปถึง10 12อะไรอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นน่ะช่องว่างความต่างของอากาศจะค่อนข้างเยอะพอสมควร
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะมี อาการไม่สบายเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าช่วงแก็บของอากาศเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็กว้างพอสมควรอย่างเช่นวันนี้เนี่ยน่าอาจจะไปถึง10องศาในช่วงกลางวันค่ะแต่ว่าตอน
ค่ะ
อืม
นี้-7นะ
อืม
โอ้ย
เพราะฉะนั้นน่ะก็ การไต่ระดับขึ้นไปคือในหนึ่งวันจะมีอากาศมีทั้งแบบเพราะว่าพอไปถึง10แล้วเนี่ยสำหรับคนที่นี่การใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อหนามากเพราะว่ามีความคุ้นชินนะคะ
ฮะ
แต่ว่าถ้าเช้าๆออกไปอย่างเงี้ยก็ยังคงต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาๆอยู่เพราะว่ายังเป็นอุณหภูมิที่ติดลบค่ะ
อืม อืม กำลังจะถามคุณโบอยู่เชียวนะคะว่า-7องศาเนี่ย
อืม
แต่งตัวกันยังไงเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นได้ต้องใส่เสื้อกี่ชั้นนะคะ
ห่มผ้าห่มออกไปด้วย
ใช่ก็คือขนาดอยู่ในห้องบางทีที่ไม่ได้เปิดฮีตเตอร์ค่ะความหนาวก็ยังทะลุเข้ามาเพราะว่าอุณหภูมิติดลบเนี่ยก็ต้องถือว่าหนาวมากแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปปักกิ่งก็จะอุ่นขึ้นเ
ค่ะ
อืม
รื่อยๆตามลำดับเพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ
อืมหนาว
ค่ะค่ะ
ก่อนจะไป
หนาวแบบ ฮะหนาวหนาวแบบนี้เนี่ยมีPM
เก็บตกค่ะ
2.5ไหมครับ
ช่วงนี้ยังไม่มีค่ะคุณสุชาติคือช่วงนี้มองไปปักกิ่งเริ่มฟ้าใส คือคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิที่น่าจะค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็ตั้งแต่หลาย
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าปักกิ่งจัดการกับเรื่องอากาศเรื่องของ PM 2.5 ได้ค่อนข้างดีวันที่มีอากาศหนักๆจริงๆในแต่ละปีเนี่ยจะมีอยู่ค่อนข้างน้อยจาก365วันอาจจะมีแค่ไม่กี่สิบวันอะไรเงี้ยซึ่งต้องถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวก็คืออย่างวันนี้มองไปข้างนอกก็จะเห็นเลยว่าฟ้าใสแล้วก็แดดน่าจะดีค่ะ
อืม อ๋ออิจฉาจังเลย
อืมค่ะ ค่ะคุณโบคะเมื่อพูดถึงโอลิมปิกฤดูหนาวจีนทำได้ดีมากทีเดียวนะคะคือทั้งๆที่เพิ่งจะเริ่ม กระตุ้นให้ประชาชนสนใจในกีฬาฤดูหนาวแต่ปรากฏว่ากีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนเป็นเจ้าภาพแล้วก็เพิ่งจะปิดฉากลงไปหมาดๆเนี่ย
อืม อืม
จีนได้ ได้เหรียญทองมากเป็นอันดับ3เลยนะคะคุณโบ
อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องนี้กันแต่ว่าก่อนจะไปเรื่องของเก็บตกโอลิมปิกมีสองข่าวมาอัปเดตให้ฟังสั้นๆกันก่อนเ
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ
รื่องแรกก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในจีนนะคะ
ค่ะ
ฮะ
เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวออกมาว่าพอพูดปุ๊บเนี่ยหลายคนมีอาการสะดุ้งนิดหน่อยอู่ฮั่นพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่
อืม
10 รายรวมกับวันก่อนที่เปิดเผยมาเนี่ยรวมกัน14 รายใน 6 พื้นที่ซึ่ง
ค่ะ
13 รายเนี่ยจาก 14 รายติดมาจากการเข้าอบรมกับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็1รายเป็นสมาชิกในครอบครัวของพนักงานที่เข้าอบรมนี่แหละในขณะที่ปักกิ่งเองก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่4รายมาจากการอบรมพนักงานเหมือนกันดิฉันว่า
อืมอืม
อ่า
ตอนนี้ในจีนการอบรมพนักงานอาจจะต้องเข้าสู่ระบบออนไลน์หรือว่าน่าจะต้องกลับมาเข้มงวดอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่า
อืม
ทั้งสองกรณีนี้มาจากสาเหตุเดียวกันนะคะ
อืม
อ่า
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังสัปดาห์ที่แล้วถ้าทางสองท่านจำได้ที่เราเจอกันเมื่อวันอังคาร
ครับ
ก็คือเราพูดถึงเรื่องข้อกำหนดที่บุคคลจะ ต้องเรียกว่าถอนเงิน
ค่ะใช่
ที่มีจำนวนเงิน
ค่ะ
50,000 หยวนเนี่ยหรือว่าประมาณ
ฮะ
10,000 US ดอลลาร์ว่าจะต้องมีการจำแนกที่มาว่ามาจากไหนเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดค่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาธนาคารประชาชนจีนก็ออกมาแถลงแล้วว่าสถาบันการเงินทั่วประเทศอาจจะมีความจำเป็นในการทบทวนกลไกการจัดการภายในระบบข้อมูลแล้วก็ขั้นตอนทางธุรกิจก็
อืม
อืม
คือพูดให้ฟังง่ายๆเลยก็คือว่า1 มีนาคมที่บอกว่าจะเริ่มทำแล้วนะก็คือยังไม่ทำนะคะ
อืม
ฮะ
ยืดไปก่อน
อืม
เอายืดอ่า
ค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าสาเหตุส่วนหนึ่งน่าจะมาจาก เสียงของประชาชน
ค่ะ
ฮะ
ก็คือความที่ยังไม่พร้อมอาจจะมีการต้องการจัดการระบบภายในเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเสียงที่มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเงินของเราแล้วเราถึงจะต้องไปสำแดงว่าเอ๊ะมัน
อืม
มีที่มาที่ไปจะไปจะมายังไงจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมเลย
ก็คือแน่นอนว่าตอนนี้มาตรการดังกล่าวที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าจะเริ่มแล้วนะ1
เออ
มีนาก็เลื่อนออกไปก่อนแล้วก็ยังไม่มีกำหนดด้วยค่ะว่าจะเลื่อนออกไปจนถึงเมื่อไหร่ก็
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจจะต้องไปหามาตรการหรือว่าอาจจะต้องไปหาเงื่อนไขที่ ทุกฝ่ายพอใจพูด
อืม
อืม
ง่ายๆเพราะไม่งั้นนะหลายคนก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะมายุ่งอะไรกับเงินของฉันละเนี่ยอะไร
ค่ะ อืม
ใช่
ประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะที่รัฐบาลเขาก็ยังฟังเสียงประชาชนแล้วก็ไม่ดึงดันไม่ดันทุรัง
อืม อืม
ที่จะเดินหน้าต่อทั้งๆที่ยังไม่พร้อม
ใช่แต่ว่าผมนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผมนะอยากตั้งใจฟังเลยว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจีนเขาจะปล่อยให้คนเขาออกมาท่องเที่ยวได้ครับ
โอ้โหคุณสุชาติล่าสุดนี้นะคะมาตรการของเขาก็คือว่า ใครที่1พาสปอร์ตหมดอายุ2คือใครที่ยังไม่มีพาสปอร์ต ยังไม่ทำให้ตอนนี้นะคะ
อืม
อ๋อเหรออืม
แต่อันนี้ดิฉันว่าเป็นคำตอบที่ตอบคุณสุชาติได้ชัดเจนมากเลยใช่ไหมว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดให้คนของเขาออกมาท่องเที่ยว
อืม โอ้โห
ก็คือชะลอในเรื่องของการทำเอกสารเดินทางไปก่อนค่ะเพราะ
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศแล้วก็แน่นอนว่าสองอย่าง ก็คือเป็นสองทางเลยก็คือตั๋วเครื่องบินเดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่จีนเนี่ยก็คือราคาค่อนข้างแพง
อืม
หลายหมื่นบาทขึ้นไปถึงแสนบาทในระดับ Economy Class
อือ
ในขณะ
โอ้
หือ
ที่เดินทางจาก จีนเองออกไปกรุงเทพเนี่ย คืออาจจะไม่แพงเท่าแต่ว่าก็ถือว่าเมื่อเทียบกับระยะเวลาปกติก็ต้องยังถือว่าแพงมากเพราะว่าปกติบางทีเราเดินทางเนี่ยบางช่วงที่ตั๋วราคาถูกมากๆไม่ถึงหลักหมื่นบาทแต่ว่าช่วงนี้ก็ขึ้นเป็นหมื่นบาทนะก็คือ
อืม อืม อืม
อืม
แน่นอนว่าก็ยังมีคนอยากที่จะเดินทางทั้งสองขาแต่ว่าด้วยความที่จีนก็ยังคงนโยบายให้โควิดเป็นศูนย์อยู่แม้ว่าจะมีจำนวนตัวเลขอย่างที่รายงานไปทุกสัปดาห์ว่ามันก็คงยังมีแหละแต่ว่าเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดตามนโยบายของเขา
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
โอ้ดับความหวัง
<chuckles>
<laughs> ครับ
รอกันต่อไปนะคะ
รอกันต่อไป
เป็นคำตอบที่ฟังแล้วชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจน
ใช่ครับ
ก็คือไม่ต้องตอบอะไรยาวก็คือตอนนี้ใครที่ยังไม่มีหนังสือเดินทางหนังสือเดินทางหมดอายุก็อย่าเพิ่งทำไปก่อนก็คือ
ชัดเจน เออ อืม
อย่าเพิ่งออกมาเดินทางแต่คาดว่าหลังจาก โอลิมปิกพาราลิมปิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยจีนอาจจะมองดูมาตรการในเรื่องของการเปิดให้เดินทางเข้าออก
อืม
คือก็อาจจะนำส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในการจัดงานโอลิมปิกมาใช้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูกันแต่ว่าในปักกิ่งเองเนี่ยหลังจากช่วงนี้พอจบพาราลิมปิกไปเราจะมีการประชุมสองสภาซึ่งก็ยังถือว่าเป็นงานใหญ่ของจีนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางยาวไปเลยค่ะอาจจะ
ค่ะ
อืม
ต้องถึงเดือนเมษาแล้วเราก็จะมาดูกันใหม่แต่ว่าในช่วงนี้ก็คือถ้ามีข่าวสารอะไรที่คิดว่าน่าจะอัปเดตทั้งสองท่านอัปเดตคุณผู้ฟังได้ดิฉันจะติดตามมาให้
อืม
อืม
ก็ขอบคุณ
ฟังค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
มากเลยค่ะ เอาล่ะค่ะถึงช่วงเก็บตกโอลิมปิกฤดูหนาว
ใช่
ค่ะ
ใช่อย่างที่คุณเจเจบอกก็คือปิดฉากไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สนามรังนกที่ฉันเชื่อว่าทั้งสองท่านคุณผู้ฟังน่าจะเห็นภาพก็คือใช้ระยะเวลาในการแข่งขันเนี่ยประมาณ2สัปดาห์เศษๆประมาณ16วัน3เขตการแข่งขันทั้งที่เขตเวียนชิ่ง ทั้งในตัวปักกิ่งแล้วก็ที่จางเจียโข่งที่มณฑลติดกันกับปักกิ่งเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
ก็จัดการแข่งขันทั้งหมด 109 รายการย่อยจาก 15 สาขาของ 7 ประเภทการแข่งขันกีฬาหิมะแล้วก็น้ำแข็ง
ค่ะ
แน่นอนอย่างที่คุณเจเจบอกไปค่ะก็คือว่าจีนอาจจะไม่ได้ครองเจ้าเหรียญทองคนที่เป็นเจ้าเหรียญทองในงานนี้ก็คือนอร์เวย์ค่ะ
อืม
อืม
คว้าไป 16 เหรียญทองแล้วก็เป็นสถิติใหม่สำหรับเขาด้วยนะ
อืม
ในขณะที่เยอรมันเองก็มาเป็นอันดับ2ได้ไป 12 เหรียญทองค่ะแล้วก็จีนในฐานะเจ้าภาพก็ได้ 9 เหรียญทองสำหรับไทยนะคะนักกีฬาของเรา4คนก็ต้องบอกว่าใช้โอกาสนี้ขอบคุณที่ต้องบอกว่าทุ่มเทกายใจแล้วก็มาลงแข่งสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศแม้ว่าเราจะไม่ได้เหรียญแต่ว่ามีอยู่2ท่านซึ่งก็คิดว่าสามารถทำลายสถิติตัวเองแล้วก็ถ้าไปแข่งในระดับเอเชียเราก็คงจะได้เหรียญละก็ถือว่าเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีก
ค่ะค่ะ อืม
step หนึ่งก็ต้องขอบคุณนักกีฬาไทยทั้ง4ท่านที่เดินทางมาก็เห็นมีการอัปเดต
อืม
ค่ะ
กันตลอดว่าเรื่องของอาหารเรื่องของที่พักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
ก็จะมีบางคนที่ก็จะพูดคุยกันแล้วก็จะบอกว่าโอเคอาหารอาจจะรสจืดไปนิดนึงแต่ว่าที่พักนี้ต้องบอกว่าวิวหลักล้านเลยทีเดียวก็เป็น
อืม
อืม
ที่ถูกอกถูกใจ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่จางเจียโข่งเนี่ยเพราะว่าได้มีโอกาสคุยกับคุณบุญจันทร์จันเหลืองเนาะที่เป็นผู้จัดการ
ฮะ
ทีมสกี cross country ของไทยคุณบุญจันทร์คือดิฉันก็มีความงงนะเพราะว่าคุณบุญจันทร์เนี่ยมาจากอิตาลีแล้วก็ได้ติดตามดูบ้านคุณบุญจันทร์ที่อิตาลีเนี่ยก็ถือว่าสวยมาก
ฮะ อ่า
อืม
สวยมากๆเลยนะพอมาเจอที่จางเจียโข่งเนี่ยคุณบุญจันทร์บอกโอ้สวยมากๆแล้วสิ่งที่เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสคุยกันค่ะอันนี้ต้องเล่าทั้งสองท่านเล่าคุณผู้ฟังฟังเป็นความปลื้มใจ
ค่ะ
คือสื่ออิตาลีเนี่ยก็ลงข่าวคือด้วยความที่ว่าทางครอบครัวจันเหลืองเนี่ยเขาอยู่ที่อิตาลีใช่ไหม
อืม
ก็มีการลงข่าวว่าสองตัวแทนของไทยทั้งมาร์คทั้งคาเรนเนี่ยได้มีโอกาสไปแข่งโอลิมปิกที่จีนแล้วเขาก็ลงข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเป็นตัวแทนของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของเราลงหลายสื่อเลยทีเดียวเพราะว่าเมื่อวานคุณบุญจันทร์ก็ส่งมาให้ดู
อืม
ฮะ
ค่ะค่ะอืม
อื มดีเลย
ขอแสดงความ
ก็เรียกว่า
ยินดีด้วย
ทำชื่อเสียงแล้วก็เป็นความภูมิใจสร้างความสุขให้กับคนไทยในช่วง
อืม
2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะ มีคุณผู้ฟังนะครับฝากบอกว่าอยากจะได้ยินเรื่องราวของไอรีนกูเพราะผมเชียร์ไอรีนกูนะครับคุณยงยุทธวังศรีครับจากเชียงใหม่
อา ที่นู่นนี่แบบเป็น fever เลยไหมคะไอ
อ๋อ
ฮะ
รินกูเนี่ยค่ะ
ไอรินกูก็ fever ค่ะแต่ว่าหลังจากจบการแข่งขันครั้งนี้เหมือนเธอให้สัมภาษณ์ว่าเธออาจจะไม่ได้แข่งขันต่อก็คืออาจจะกลับไปใช้ชีวิตในเส้นทางการเป็นนางแบบของเธอ
อืม อ้อ
โอ
อะไรเงี้ยเพราะ
ค่ะ
้
ว่าแน่นอนว่าก็เราก็จะมีเห็นข่าวในไทยก็จะมีเรื่องของการแบบชื่นชมเธอเนาะแต่ว่าในจีนก็มีทั้งสองกระแสค่ะก็มีทั้งชื่นชมแล้วก็ดราม่าเดี๋ยววันไหนถ้ามีโอกาสมีเวลายาวๆเราจะเล่าให้ฟังแต่ว่า
ค่ะ อืม ดีค่ะ
อืม
วันนี้กลับมาเรื่องของเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของปิงตุนตุนหน่อยคือปิงตุนตุนนี่ก็ดังไม่แพ้ไอรีนกูเหมือนกัน
มาสคอตใช่
ฮะ
แต่ว่า
ไหมคะ
ใช่ใช่ในพิธีปิดครั้งนี้เนี่ยก็มีนักกีฬาเข้าร่วม
ค่ะ
2,000 คน 2,000 กว่าคนเนี่ยนะคะ
ฮะ
จาก 2,871 คนที่ลงแข่ง แล้วก็แน่นอนว่าจะขาดไปไม่ได้เลยต้องพูดถึงเขาก็คืออาสาสมัครในงานนี้
อืม
อย่างที่คุณบุญจันทร์บอกก็คือว่าเขารู้สึกว่าพอมาจากประเทศทางยุโรปเนี่ยแล้วมาเห็นการบริหารจัดการของจีนเห็นอาสาสมัครซึ่งงานนี้ใช้อาสาสมัคร
ค่ะ
27,000 คนเขาบอกว่าไปที่ไหนก็จะมีแต่อาสาสมัครกรูเข้ามาช่วยก็รู้สึกว่าเห็นถึงความสามัคคีในการจัดงานอันนี้เป็นคุณบุญจันทร์จันเหลืองที่เป็นผู้จัดการทีมสกี
อื ม
cross country ของไทยก็บอกมาอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ฮะ
แล้วก็แน่นอนว่าพิธีปิดลงด้วยภาพเกล็ดหิมะลอยลงมาดับไฟโอลิมปิกก็ ส่งไม้ต่อ อีก4 ปีข้างหน้าเจอกันที่อิตาลีค่ะ
อาค่ะ
อ๋อ
ในขณะที่ ไฟโอลิมปิกดับลงแต่ว่ามาสคอตของงานนี้ก็คือปิงตุนตุนกลับยังดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะเพราะว่าล่าสุด เจ้าแพนด้าน้อยเนี่ยก็คือบุกตลาด NFT หรือว่า Non-Fungible Token
อืม
หรือว่าตลาดศิลปะดิจิทัลซึ่งอันนี้ดิฉันว่าสำหรับผู้ใหญ่ที่อาจจะฟังอยู่
ฮะ
นึกจินตนาการไม่ค่อยออกมันดูเป็นเรื่องยากพอสมควรนะเพราะตอนแรกดิฉันก็งงว่าเอ๊ะบุกตลาด
อืม
NFT ออกพอไปค้นหาปรากฏว่าก็เป็นเทคโนโลยีที่ได้การสนับสนุนแบบเทคโนโลยีบล็อกเชนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าบุกตลาดนี้ได้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นในจีนก็คือเป็นบริษัทชื่อ NVPay นะคะเป็นเกมในโทรศัพท์มือถือของซานฟรานซิสโก
ฮะ
อืม
ก็เปิดตัวแพ็กเกจ200 กล่องในตำนาน
อืม
ก็คือแพ็กเกจเหล่านี้เนี่ยก็เป็นรหัส NFT ก็คือเหรียญดิจิตอลเนี่ยเป็นเขาต้องเรียกว่าก็คือมีหนึ่งเดียวในโลกแหละไอ้ 200 กล่องเนี่ยก็เป็น
ฮะ
อืม
รูปของปิงตุนตุนอะไรเงี้ยทำอิริยาบถต่างๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
อืม
ลวดลายของปิงตุนตุนบนเหรียญหรือบนโทเค็นเนี่ยก็คือเป็นได้รับการอนุมัติอนุญาตจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่อธิบายไปก็คือ
อืม
NFT เนี่ยเป็นหน่วยงานข้อมูลบล็อกเชนที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนก็คือเหมือนเป็น certificate ความเป็นต้นฉบับแหละหรือเป็นเจ้าของงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง
อ๋อ
กล่องไอ้เจ้ากล่องที่ว่าเนี่ยที่เปิดตัวไป200กล่องในตำนานเนี่ย
ค่ะ
ราคาไม่ถูกนะคุณวัชรินทร์คุณชาติคุณผู้
ค่ะ
อืม
ฟังก็อยู่ที่ประมาณถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็คือ349ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยเนี่ยใครอยากเป็นเจ้าของเจ้าเหรียญปิงตุนตุนเนี่ยอยู่ที่
ยัง ค่ะ
11,200 กว่าบาทซึ่งแน่นอนว่าแพงกว่าตุ๊กตาที่เราเห็น
อืม
คือคนถือคนถ่ายรูปแต่ตอนนี้อย่ามาเรียกถือนะคะเพราะว่าไม่มีจะไปซื้อที่ไหนเพราะ
อืม
อา
ในจีนเองก็ยังหายากเลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือต้องถือว่าเป็น
อืม
rare item พอสมควร
อืม
โอ้
โดยเจ้าตุ๊กตาเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ30เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบ 1,000 บาทก็คือเจ้าเหรียญดิจิตอลปิงตุนตุนเนี่ยพอเขาเปิดไอ้เจ้ากล่องมหัศจรรย์200กล่องในตำนานออกมาเนี่ยปรากฏขายหมดภายใน3วันค่ะ
อืม
โอ
โอ้โฮ
เพราะว่าที่
้
ที่กล่องเขาก็อธิบายว่าไอ้ปิงตุนตุนเนี่ยก็เป็นแพนด้าซึ่งเป็นแน่นอนว่าพอคิดถึงแพนด้าคิดถึงจีนเนาะ
ฮะ
อืม
สวมใส่ชุด เสื้อเกราะน้ำแข็งก็คือเป็นพลังกายพลังใจของ นักกีฬาโอลิมปิกก็คือว่าก่อนที่
อืม
บริษัทนี้เนี่ยเขาจะเปิดไอ้กล่องมหัศจรรย์เนี่ยเขาจริงๆเขาเคยขายมาแล้วครั้งหนึ่งเขาเรียกเป็น
อืม
Epic Box
อืม
500 กล่องอยู่ที่ตอนนั้นถูกหน่อยก็คือไม่ถึง100เหรียญก็คือประมาณ99เหรียญ
อืม
ค่ะ
ซึ่งพอ99เหรียญตอนนั้นน่ะ เอาออกมาขายเนี่ย ขายหมดทันทีเลย
อืม
อืมอืม
ก็คือแปลว่าก็คือแบบว่าไม่มีก็พอเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้กระแสปิงตุนตุนดีมากซึ่ง
อืม
แน่นอนว่าพอกระแสมันมาเนี่ยคนก็ให้ความสนใจก็คือต้องบอกว่าไม่ได้เฉพาะในจีนทั่วโลก
อืม
ซึ่งก็เนี่ยเป็นกระแสความคลั่งไคล้ปิงตุนตุนซึ่งไม่ได้มีแต่เฉพาะในจีนตอนนี้ก็ไปถึงในรูปแบบดิจิทัลก็เป็นความฮิตคนที่ต้องบอกว่าร้านขายของที่ระลึกในจีนเนี่ยคนก็เข้าคิวซื้อกันรอนานหลายชั่วโมงจนถึงบัดนี้เนี่ยที่การแข่งขันจบสิ้นลง
ฮะ
ร้านขายของที่ระลึกก็ยังคนก็ยังหนาแน่นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่างในออนไลน์เนี่ย ก็จะต้องบอกว่าคือเขาไม่สามารถให้เราซื้อได้นะคะคือจะซื้อเนี่ยต้องจองโดยเฉพาะอย่าง
อืม
อืม
ยิ่งเป็นต่างชาติอย่างนี้ฉันนำหมดสิทธิ์เลยเพราะเวลาเขาลงทะเบียนจองอ่ะเขาขอเลขบัตรประชาชน
อ๋อ
จองแล้วพอถึงเวลาเปิดเข้าไปเหมือนกับกรูเข้าไปซื้อทันก็ทันไม่ทันก็หมดสิทธิ์นะ
อา
อ้าวเหรอไม่
ก็
อ๋อ
ได้จองแล้วได้เหรออืม
คือต้องรอ ใช่ไม่ต้องรอรอบใหม่ค่ะก็แน่นอนว่าล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าโรงงานผลิตซิลิโคนแห่งหนึ่งของจีนก็ออกมาเป็นโรงงานคือถ้าจะเห็นนะเขาผลิตแค่เฉพาะชุดของปิงตุนตุนนะที่เอามาใส่เนี่ย
อืม ฮะ
ก็บอกว่าตอนนี้นี่ทำงานอย่าง24ชั่วโมงเลยค่ะ
อืม
อืม
เพื่อ ให้ทันเวลาในการผลิตชุดของปิงตุนตุนก็คือเดิมเนี่ยก็คือกำลังการผลิตอยู่ที่800ชิ้นต่อวันตอนนี้ต้องเรียกว่าระดมสรรพกำลังเพิ่มขึ้นจาก800อยากให้ทั้งสอง
อืม
อ
ท่านอยากให้คุณผู้ฟังถ่ายว่าเพิ่มเป็นเท่าไหร่แต่ไม่มีเวลาละจาก 800เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น
ืม อืม <laughs> สาม
30,000 ชิ้นต่อวัน
อู้อย่างนี้เดียวเดี๋ยวเวลากลับมาเยี่ยมพวกเราที่บ้านเมืองไทยเมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมเอาปิงตุนตุนมาฝากเราด้วยนะครับ
คือ ต้องอุ้มไปคนละตัวเลยค่ะอันนี้ต้องพิจารณาเพราะว่ามีหลายคนก็รู้สึกว่าอยากได้แล้วก็บอกดิฉันฝากผ่านรายการนี้เลยว่าดิฉันพยายามอยู่นะคะแต่
ค่ะ
ฮะ
ว่าเห็นคิวแล้วไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องรอ
เอาใจช่วย
ใช่
ค่ะวัน
หลังจาก
ครับผม
นี้ขอบ
ช่วงพาราลิมปิกไปก็น่า
เออ
ค่ะ
จะปรากฏการณ์นี้อาจจะซาลงแต่ว่า
อา
ครับ
แน่นอนว่าตอนนี้นอกจากรู้จักกันในจีนแล้วปิงตุนตุนก็กลายเป็นแพนด้าที่รู้จักแล้วก็โด่งดังไป
อืม อืม
ไปทั่วโลกเลย
ทั่วโลกทั้งในโลก
อา
ครับ
ค่ะ
อืม
ความจริงแล้วก็โลกดิจิทัลด้วย
อืม
ฮะ
ค่ะ
ซื้อไม่ได้ก็หาดูจากยูทูบก่อนก็แล้วกันนะคะแอนิเมชันน่ารักทีเดียวนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณศิวัตราอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับผม ฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะใจเจียนค่ะสวัสดี
ใจเจียนทั้งสองท่านใจเจียนคุณผู้ฟัง
ใจเจียนครับ
ค่ะ
ค่ะ
Stay warm ครับสวัสดีครับ